โยโรวซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Blue Protocol นะท่านผู้ชมนะ ก็หลังจากที่เขาห่างหายมาเนิ่นนานนะครับนึกว่าจะไม่เปิดซะแล้วนะสำหรับตัวเกมนี้นะครับ เป็นเกมแนว MMORPG Open World Action นะท่านผู้ชมนะ3D Action นะครับก็ เกมนี้นะครับก็เปิดให้โหลดใน Bandai นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับอย่างหนึ่งนะครับ การที่จะโหลดเจ้าตัวเกมนี้ได้นะครับ ต้องย้ายนะครับ VPN ไปสมัคร ID ก่อนนะ ถึงจะโหลดเจ้าตัวเกมนี้ได้นะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่ไม่ถึงจะโหลดเจ้าตัวเกมนี้ ถึงจะเข้าเจ้าตัวเกมนี้ได้นะครับ แต่ผมจะทิ้งลิงก์วิธีการโหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปโหลดนะท่านผู้ชมนะมีให้เลือกอาชีพประมาณ 5 สายนะท่านผู้ชมนะมีในส่วนของดาบนะครับ แล้วก็ขวานนะฮะแล้วก็ธนูนะครับหอกอันนี้หอกหรือเวทวะเวทน่าจะเวทนะ <laughs> คนดูนะน่าจะเวทนะฮะแล้วก็ในส่วนของอะไรเนี่ย อ๋อ gunslinger ปืนนะยิงปืนเวทอะไรอย่างงี้นะครับแต่ผมจะมาเล่นในส่วนของ ดาบดีไหมหรือว่าขวานนะท่านผู้ชมนะเอาดาบดีกว่านะคนดูนะผมชอบบูระยะใกล้นะครับคนดูนี้อันนี้ตั้งชื่อนะครับมีโคกโนตึงโนหนึ่งแล้วกันเย่บอยไป อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะยังไงนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวตั้งชื่ออ๋อ โค โคเคซ่า โคกิกิแล้วกันนะคนดูนะ โอเคอ้าวเฮ้ยทำไมมันตั้งไม่ได้วะ โอเค คนดูตั้งได้แล้วเมื่อกี้นี้นึกว่าจะตั้งไม่ได้นะคนดูนะเฮ้ย เกือบไปแล้วตกใจนึกว่าจะตั้งไม่ได้โคตรตรึงโคตรก๊อตมาคนดู Let's go man มาแล้วว่าคนดูใน trick การต่อสู้นะท่านผู้ชมนะเชดโอ้โหภาพใช้ได้เลยนี่ฟันเนี่ยซาซาเกโยซาซาเกโยคีมิซึมาสุกาซาเกโยนี่เป็นไงล่ะ <laughs> นึกว่าดู Attack on Titan อยู่นี่คลิกขวาเป็นกันเนาะคลิกซ้ายเป็นตีนะคนดูนะโอเค เอาดิเอาดิซาซาเกโยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยโยซาซาเกโยเว้ยโคตรโหดโคตรตรึงคนดูเชดภาพสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดู นี่มันจะมีในส่วนของอนิเมะคัสทรง cutscene ให้ดูด้วยนะครับท่านผู้ชมนะในช่วงแรกนะครับ แต่ผมไม่ดูนะแต่ผมจะข้ามไปเลยแล้วกันเนาะคนดูเนาะ โอเค quest ใหม่มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะเชดเอาว่ามันให้ไปทำอะไรนี่หือ เฮ้ยโอ้โห Open World ของจริงโอ้โหชื่อเรียงกันอยู่นั้นเต็มเลยนะคนดูนะมาเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับท่านผู้ชมนะนี่น่าจะเป็นในส่วนของห้องแชทนะท่านผู้ชมนะแชทต้องอยู่ฝั่งขวาโอเคเราเปิดประตูเข้าไปนะฮะ เชดมาว่าโอ้โหผู้เล่นโคตรเยอะนะคนดูดูดิโอเคอันนี้พี่ก็ปรับสุดหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะในเจ้าตัวเกมนี้นะครับโคตรโหดโคตรตรึงว่าเอาดิเอาดิไป เอ๊ะ อยู่ตรงไหนกันนะ เอาว่ะคนดูมันให้ไปทำอะไรนี่ quest ด้านแรกนี่อยู่ไหนนะ quest มันอยู่ฝั่งขวานะครับกด J อ๋อกด J ขึ้นมาครั้งหนึ่งอ๋อมันเป็นการหลบได้โอเค Enter Enter เป็นดูนะครับท่านผู้ชมนะโอ้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะเล่นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดู ไปเดี๋ยวเราเปิดประตูออกไปก่อนนะครับมันเขียนฟรีอะไรอยู่ด้านนอกอะ เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นคุย quest นะท่านผู้ชมนะ มา ไปตรงไหนต่อจ้า มูน อ๋อให้มาคุยตรงนี้สินะโอเค เอ๊ะมีอนิเมะให้ดูด้วยว่ะคนดูโคตรโหดโคตรตรึง
この店、そうめんコイン亭の店主じゃ。
ข้ามได้ไหม
いろいろと世話になっておる。
ข้ามไม่ได้ว่ะคนดูแม่งเอ้ย อ๋อกด F กด F ค้างโอเค F เป็น ข้ามนะท่านผู้ชมนะกด C เป็นไอ้ไทเดนนะท่านผู้ชมนะ มาทีนี้มันให้ไปตรงไหนต่อ คุยตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมนี่มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเห็นไหมท่านผู้ชม เราต้องเดินหานะครับ เปิดประตูเข้าไปครับน้อง
ここ、
เชดออกมาข้างนอกแล้วว่าโอ้โหเมืองสวยงามมากเนี่ยคนดู
商業都市じゃ。手に入らぬ
เอาว่ะที่จริงเกมนี้มันมีเสียงนะแต่ผมไม่ได้เปิดเสียงผมกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ
何もない。とりあえず覗いてみるとええじゃろう。
มาข้ามเลย นี่มีโซนต่างๆอะไรให้เล่นด้วยนะฮะแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับมันอาจจะแบบว่าอ่านเข้าใจยากนะท่านผู้ชม อยากให้มีภาษาอังกฤษอยู่เนอะคนดูเนอะถ้ามีภาษาอังกฤษนี่ชิวปรีอะไรเดี๋ยวโหมาแล้วว่ะ ชีสแนวผจญภัยครั้งใหม่ของ Bigcoke No ตรึง นี่มาแล้ว F1 F2 F3 คืออะไร skill แน่นอนเลยนะคนดูนะผมคิดว่านะฮะ Enter เป็นการพูดคุยนะครับ J นะเราต้องไปตามจุดมันนะ J อ๋อมันจะมีลูกศรบอกอยู่ใช่ไหมต้องไปตรงนี้ใช่ไหม นี่มีลูกศรบอกอยู่ โอเคไปตามลูกศรนะเอ้ยไม่ใช่ลูกศรลูกไฟนะครับท่านผู้ชมนะ ลูกศรมาสั่นไป อ๋อกดชิปเป็นวิ่งไวนะท่านผู้ชมนะโอเค ไม่มี stamina หรอโอ้การ์ดจอโคตรแรงนะแต่ frame drop ได้ไงผมก็งงคนดู การ์ดจอ 4070 Ti อ่ะเกมมันยังน่าจะแบบ optimize มาไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคนดูนะไอ้ต้องรอหน่อยนะครับแต่ภาพสวยนะภาพสวยนี่เป็นเกมคอมนะครับ ไม่รู้เขาจะเปิด PC ไหมนะ คุยครับคุยกับสาวน้อยซะหน่อย คุย quest กันนิดหน่อยไม่รู้ละข้ามไปก่อนเลยนะครับ ไปต่อไปไปตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม quest update นี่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 ตรงนี้ไป let's go ไม่ใช่มันให้ไปฝั่งนี้เหรอโอเคให้เดินไป What the heck อ๋อออกไปข้างนอกไปบนจุดไฟเฮ้ยมันแนวเหมือนคล้ายๆกับเซลดาเลยนะคนดูนะเออ แนวเหมือนเซลดาเลยนะแต่เป็นของ Bandai นะครับคือ Bandai นี่เป็นของค่ายญี่ปุ่นนะครับ Bandai Capcom อะไรเงี้ยนะฮะ
ここがアステリア宮殿じゃ。マグナ大陸の南端で
จากญี่ปุ่นมาเลยนะฮะ แต่คนละค่ายนะ Bandai จะเป็นเกมแนวพวกนี้แหละ
最も出てくる草原地帯じゃな。
นะพวกกันด้งกันดั้มอะไรเงี้ยนะฮะ
いろいろ役に立つものが見つかるし、
เราก็ถือลิขสิทธิ์ใหญ่นะครับ
魔法系の遺跡もあちこちに眠ってるよ。
โอเคนี่เป็นด่านนะฮะ <coughs> เฮ้ยมาแล้วว่าโอ้โหโคตรตรึง อะไรอะหน้าต่าง interface แม่งโคตรเยอะอันนี้เป็นการสอนการต่อสู้แน่นอนเลยนะเออมันเหมือนแบบแนวเซลดาเลยว่ะคนดูนะ นี่ถ้าเรากด WW อย่างนี้มันจะเป็นการแบบกิ้งหลบนะครับ เห็นมันจะมีค่า ST Stamina นะ SP เป็นค่าเลือดนะครับท่านผู้ชมกดชิปค้างไว้นะครับ สามารถวิ่งได้โอ้ภาพสวยนะใช้ได้เลยว่ะคนดูเอาดิ เฮ้ยมันต้องลองของสักหน่อยแหละมานี่ดิลองของสักหน่อยเฮ้ยมี skill ด้วย skill Q เป็น skill ผลัก stun โอเคกดที่ขวาเป็นกันนะฮะเอาดิเปิดก่อนเสียเปรียบก็มี <laughs> พี่นี่เนี่ยน้องเปิดก่อนเสียเปรียบมาดิ วางก้อก่อนเลย ฟันฟันฟันเฮ้ยเอาดิ โดดหลบตึงๆครับคนดูนะฟันฟันฟัน เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนมาแจมมันแจมทำไมวะน้องน้องเวลเยอะแล้วน้องจะแจมทำไมเนี่ยโอ้ยเลือดเลือดลดเลือดลดคนดู อุ้ย อย่ายุ่งดีปะโถ โอ้ยทำไมมันยุ่งทำไมวะ ไป มันให้ไปตรงนู้นนะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมมาเซิร์ฟดูเฉยๆนะครับ เอ้ยเอาอ่ะอุ้ยมีน้องหมูด้วยมีน้องหมูอย่างนี้ก็ต้องเจอหนังหมูนี่ต้องเอาหนังหมูมาแลน้องหมูเว้ยเอาน้องหมูมาแลหนังหมูนี่กะเพราหมูกรอบรออยู่ข้างหน้าคนดูโคตรตรึงโคตรตรึง <laughs> กะเพราหมูกรอบอยู่ไหนจ้านี่ฟันก่อนฟันก่อนเสียเปรียบก็มีคนดู เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะเว้ยเราเล่นนักดาบนะสายดาบนะดาบโล่นะครับ ผู้กล้า สายโล่นะครับท่านผู้ชมนะ ผู้กล้าสายฮิว <laughs> เออแม่ง การ์ตูนแปลกๆนะผู้กล้าสายฮิวเนี่ย ซาซาเกโยซาซาเกโย <coughs> มาเฮ้ยผมอยากให้มันลง Nintendo ว่ะผมว่าไม่แน่นะเกมนี้อาจจะลง Nintendo นะครับถ้าเปิดจริงนะ ไปโอ้โหไปไกลอยู่เหมือนกันเนี่ยตามดีนะมีเจ้าตัวอันนี้ขึ้นมาอยู่นะครับ ให้เราไปได้นะ สอนว่าเราต้องไปตรงไหนนะครับ เชดโคตรึงเลยอ่ะพี่เฮ้ยมาแล้วว่ะเจอกับบอสหรือเปล่า โหลดผีอย่างนี้บอสแน่นอนนะคนดูนะ มาว่ะมาว่ะเฮ้ย นั่นไงมาเจอพวกนี้นะครับก็มาแก้แค้นนี่ว่าเรามาแก้แค้นในพวกนี้คนดู เอาว่าเอาว่าจะกระตัวอะไรดู มาดิ3-1ไม่ถือว่าลุมน้องมาเลย โอ้มีเวลาให้29 นาทีเลยกับการลงดันนี้นะครับร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย คนดูนะ มาว่า เดี๋ยวผมต้องพยายามทำความเข้าใจกับเกมก่อน เฮ้ย ยิงไปครับ โอ้โห โคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตรายพี่ นี่เป็นไง stun ไปเลยกด มันมี skill นะของเราเป็น skill stun นะครับ นี่พวกแถบ skill จะอยู่ตรงกลางด้านล่างนะครับ ฟันโอ้ยกันไม่ทันคนดู เอาว่าเอาว่า มาดิครับน้องเฮ้ยยับหลบได้มีตบแต่หลบได้เอ้ยอุ้ยเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะอุ้ยฟันกันไม่ทัน มาดีมาดีเอ้ยโอ้โห วี วีเกือบไปแล้วนี่เป็นไงล่ะเคาน์เตอร์สวนเลยเนี่ย เคาน์เตอร์ที่ไม่ใช่เกม FPS มาเลยครับวิ่งเข้าไปใส่ stun ก่อนเลยติด stun แล้วฮะคนดูสวบเลยเดสวบปับปับเลยเด มาดิครับน้องโคตรึงโคตรึง ไป เอซิโก้ย ผ่านด่านแล้วฮะคนดูนะ คุยกับน้องเขานิดหน่อย นิดหน่อยอร่อยจัด กด F เป็นการ skip นะคนดูนะ skip การพูดคุยอะไรพวกนี้นะฮะ มาว่ามาว่าเฮ้ยโอ้โหด่านต่อไปแล้วไปแล้วเว้ย quest อัปเดตมานะฮะท่านผู้ชมไปตาม quest นะครับ เอ้ยแต่ผมว่าเกมนี้น่าจะเล่นจอยน่าจะสนุกนะคนดูนะผมคิดว่านะ ต่อจอยได้นะครับเกมนี้ เอาว่าเอาว่า
イマジンシードじゃ。
<coughs> ข้ามเลยครับไม่ดูดอก <laughs> คักโพด เฮ้ยมีใครมานี่ แต่ก็ใครดู จริงๆเราเล่นสายธนูก็ได้นะแต่ผมอยากแบบยังเปลี่ยนนะปกติผมจะเล่นตัวลอยๆอะไรที่มันลอยๆอะ <laughs> ลอยจังหู้นะคนดูนะ ตัวตรึงของแท้ของแท้ ไปเลยดีครับด่านต่อไปตรงไหน เฮ้ยทำไมมีรอยมีเสียงเลือดรถอยู่นั้น เอาว่าโคตรึง ให้ไปตรงไหนต่อครับพี่อ๋อฝั่งนู้นใช่ไหมโอเคไม่มีปัญหาครับ ซาซาเคยู ไปเลยเดี๋ยวเรา ฝั่งไหนโอ้ฝั่งนู้นโอเคกำลังไปครับลูกพี่รอก่อนแป๊บหนึ่งครับลูกพี่ เฮ้ยเหมือนเจอของอะไรหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ของ ไอ้เจ้าหมู ผัดกะเพราหมูแดดเดียว ฟันก่อนเลยหมูป่าซะด้วยนะคนดูนะ เฮ้บอยเฮ้ยทำไมเกมเราอยู่ๆรันได้120เลยวะคนดูโคตรโหดโคตรตรึง มันต้องรันได้120ดิมามันถึงจะแบบโอเคนะฉากไหนที่มีแสงเยอะๆเนี่ยผมรันไม่ค่อยถึงนะครับโอ้ยตัวนี้เวล20ว่ะไม่เข้าไปยุ่งนกเด้อคนดูเดี๋ยวแตก <laughs> เดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตุยเย่นะครับคนดูนะเพราะฉะนั้นเราจะไปตามทางของเรานะครับ ไป อ๋อมันให้กลับเมืองนะฮะคนดูนะ อยากจะหาฟาร์มของนะจริงๆเราเปิดของได้ด้วยนะนี่มีกระโปรงกระเป๋าเรานะครับ โอเคเฮ้ยมี skill อันนี้อะไรวะ นี่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะผมไม่เข้าใจนะครับ นี่ quest เหรอ นี่เป็นน่าจะเป็นหน้าต่าง Battle Pass นะท่านผู้ชมนะ rank อะไรพวกนี้นะครับ Work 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 คนดู <coughs> แนวกราฟิกแบบนี้ กับวิธีการเล่นแบบนี้นึกว่า Ragnarok แต่เกมมันก็สนุกอยู่นะผมว่า ถ้าเปิดบนมือถือด้วยนี่แรมเลยแต่เกมส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะเปิดครบทุกเกือบวงเกือบครบทุกวงจรนะเปิดใน PC คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับกับมือถือนะครับ ก็ดีนะครับแล้วเปิด Nintendo Switch นี่ครบวงจรคนดูนะแล้วก็หลอกเด็กน้อยเติม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เด็กน้อยไม่ค่อยมีตังค์น้องต้องเป็นคนใหญ่อยู่คนดูคนใหญ่มีตังค์เปย์ได้ทุกอย่าง เพราะตอนเด็กไม่ค่อยมีเงินเปย์นะเพราะฉะนั้นพอเราทำงานได้เราก็จะมีเงินเปย์นะ เปย์เกมที่เราชอบนะครับเปย์คนที่เรารักเฮ้ย เอาว่าตอนนี้เรากำลังเดินไปที่นั่นนะโอ้แสดงว่าในเมืองมันล็อก frame rate นั่นนี่คนดูนะ มันไม่ให้ run เกินไปกว่านั้นนะ
ここが開拓局。
ว้าวมาแล้วว่าอันนี้มันน่าจะเป็นแหล่งมั่วสุมของคนรวยไม่ใช่อันนี้เป็นกิลเป็นกิลคนดูนะ
世界中の冒険者を
เข้าไปข้างในก่อนนะครับตามลูกศรไฟเราไปนะท่านผู้ชมนะช่วงแรกๆนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ NPC เรา นี่มัน NPC ขี้เก๊กนี่หว่าคนดู เอาว่าโหหน้ามึงนี่ชั่วร้ายแล้วก็ขี้เก๊กซัดๆ <laughs> มาโหยรับของคนดูโอเคสวย ลุย quest ต่อเลยเหรอหรือยังไง ไป มันให้เราไปทำ quest อะไรแน่นอนเลยนะคุณดูโอเครับ quest หน่อยเมื่อกี้นี้กดฝั่งขวานะต้องกดฝั่งซ้ายถึงจะไป โอเค very good ไหน quest เคลียร์เชดโคตรตึงคนดูโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Blue Protocol นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับต้อง วิธีการโหลดนะท่านผู้ชมนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับอย่างแรกนะครับเราต้องสมัครรหัส Bandai ก่อนนะ Bandai อะไรนะเนคอมนะท่านผู้ชมนะ Bandai Namco นะครับแต่ว่าต้อง ลงในส่วนของ VPN แล้วก็ย้ายไปในส่วนของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็สมัครก่อนนะจากนั้นก็โหลด Bandai Launcher นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิธีการแล้วก็เว็บต่างๆไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะไปกดเข้าไปได้นะครับไปดูกันได้นะวิธีการลงนะทำง่ายๆนะครับอันนี้เป็นเกมคอมพิวเตอร์นะมาใหม่นะครับเป็นแนว MMORPG เนาะ Action RPG นะครับ 3D RPG นะครับคนดูไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โค้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ Bigcoke Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย